Listen Channel ช่องอ่านนิยายเสียงด้วย เอ ไอ
ช่วยให้คุณรับฟังนิยายได้โดยไม่ต้องอ่านเอง
ไม่ต้องเสียสายตานอนไปฟังไปยังได้
ก่อนรับชม Listen Channel
แนะนำให้คุณกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนิยายตอนใหม่ๆของทางช่อง และขอความกรุณาไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อที่ทางช่องจะได้มีรายได้
หรือเพียงแค่คุณใช้ YouTube Premium แล้วดูคลิปเราทางช่องก็จะมีรายได้เช่นกัน และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป
และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนมันไม่ต่อเนื่องกัน คลิปนี้จะทำเพื่อแจ้งข่าวแก่สมาชิกว่า นักสลักวิญญาณตอนใหม่อัปเดตแล้ว และโฆษณาไปในตัว สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆ ได้ทางช่อง จี ที และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป ยินดีต้อนรับสู่ Listen Channel นักสลักวิญญาณ ตอนที่ สองพันหกร้อยหกสิบห้า รับศึกเพียงลำพัง เสียงดังสนั่นสถานฟ้าไอสังหารดั่งกระแสทานทำให้ท้องฟ้ายังดูหมองลง ตระกูลจู้ก็ถึงกับมาแล้วหรือ หลายคนเหลือบมองขนาดพวกเหวินเทียนซางเหิงจ้งกู่หงเสวียนตูและเฮ่อหวันเจินยังเผยสีหน้าผิดคาด เห็นชัดว่าคิดไม่ถึงว่าตระกูลจู้ที่ได้ครอบครองพลังระเบียบระดับสวรรค์ ช่วงนี้กำลังเอาแต่วางแผนย้ายตระกูลไปที่น่านฟ้าที่เจ็ดก็ถึงกับมาเยือนเช่นกัน ผู้มาเยือนมีเพียงคนเดียวเงาร่างเป็นภาพมายาคลุมเครือไม่อาจเห็นได้ชัดเจนหรือมองทะลุได้แต่ทุกคนต่างรู้สึกได้ถึงความน่ากลัวและแข็งแกร่งของเขาทั้งยังมีกลิ่นคาวเลือดเข้มข้นไม่ได้ปกปิดสักนิด ท่ามกลางความเลือนรางเหมือนมีภูเขาศพทะเลเลือดกองทับถมอยู่ข้างหน้าจินตนาการได้ยากนักว่าคนผู้นี้เข่นฆ่าไปแล้วกี่ชีวิต แม้แต่คนของเผ่าจักรพรรดินตสี่ตระกูลที่เหลือยังรู้สึกปรับตัวไม่ทันกลิ่นคาวเลือดของคนผู้นี้เข้มข้นยิ่งนักน่ากลัวเกินไปส่งผลต่อจิตใจคน จู้จิ่วเจียง ผู้ยิ่งใหญ่ขั้นดับเทพตระกูลจู้ ไม่นานนักฐานะของผู้มาเยือนก็ถูกมองออก ทุกคนต่างหน้าเปลี่ยนสีกันไปหมด อย่าเห็นว่ามีแค่จู้จิ่วเจียงคนเดียวแต่อานุภาพดุดันของเขาคนเดียวก็สามารถทำให้คนในระดับเดียวกันหวาดหวั่นแล้ว ลินสวินต้องตาย คำพูดของจู้จิ่วเจียงเรียบง่ายนักเพียงไม่กี่คำแต่กลับเผยท่าทีของตระกูลจู้แล้ว สหายยุทธตระกูลลั่ว พวกเจ้าก็เห็นสถานการณ์ตอนนี้แล้วจะส่งตัวหลินสวินเพื่อปกป้องตระกูลลั่วหรือตระกูลลั่วจะลงหลุมไปกับเจ้าหมอนี่พวกเจ้าเลือกเอาเองเถอะ เหวินเทียนซางยิ้มแววตาเย็นเยียบ ด้วยสถานการณ์เช่นนี้มองไปทั้งน่านฟ้าที่หกเผ่าจักรพรรดิอมตะตระกูลใดจะกล้าต่อต้าน ในตระกูลลั่วบรรยากาศกดดันถึงขีดสุดหลายคนจะหายใจยังลำบากสีหน้าเหยเก เคราะห์สังหารคราวนี้เกิดขึ้นกระทันหันยิ่งนักทั้งยังใหญ่โตน่ากลัวเกินไปเผ่าจักรพรรดิอิมตหารกุละนั้นต่างส่งผู้ยิ่งใหญ่ระดับอมตะมากมายมานี่เห็นชัดว่าวางแผนไว้ก่อนแล้ว พวกลั่วเซียวยังนิ่วหน้าอย่างอดไม่ได้สีหน้าอึมครึมไม่สู้ดีรู้สึกไม่สบายใจนัก นึกย้อนไปถึงตอนนั้นยามเจ้าแห่งมันคาสวรรค์ยังอยู่ต่อให้เป็นน่านฟ้าที่เจ็ดก็ไม่มีขุมอำนาจใดกล้าปฏิบัติกับตระกูลลั่วเช่นนี้ แต่ตอนนี้ในน่านฟ้าที่หกแห่งนี้ กลับมีเผ่าจักรพรรดิตมากายขนาดนี้กล้าข่มขู่พวกเขาตระกูลลั่วอย่างเหิมเกริมไม่หวั่นเกรงแค่อ้าปากก็กล่าวว่าจะกำจัดตระกูลลั่วเรื่องนี้ทำให้ทุกคนรู้สึกอดสูอย่างไม่ต้องสงสัย ถ้าพวกเจ้าไม่เลือกอีกก็อย่าโทษที่พวกเราลงมือเอง หงเสวียนตูตวัดลั่นเสียงดังอสนีบาตก้องเก้าชั้นฟ้าสิบแผ่นดิน พวกเขาเผ่าจักรพรรดิมตะห้าตระกูลมีเหล่าระดับอมตะนำทัพมาแต่ละคนต่างมีพลานุภาพกับฟ้าเจิดจ้าไปทั้งตัวแค่เพียงอานุภาพเช่นนั้นก็ทำให้ฟ้าดินแห่งนี้จมสู่ความเงียบสงัดสถานใจคน นอกจากพวกคนสำคัญอย่างลั่วเซียวที่ยังพอเยือกเย็นได้คนอื่นๆในตระกูลลั่วต่างรู้สึกหวาดผวา นี่ไม่ใช่ความขี้ขลาดแต่เป็นความกดดันที่เกิดขึ้นโดยสัญชาตญาณเฉกเช่นมดเผชิญหน้ากับนกเหยี่ยวเล็กจ้อยและไร้พลัง เพราะระดับห่างชั้นกันมากเกินไปแล้วระดับอมตะมาเยือนความน่าเกรงขามเช่นนี้สูงส่งหาใดเทียบย่อมไม่อาจรับได้อยู่แล้วยิ่งไปกว่านั้นยังมีระดับอมตะถึงสิบกว่าคนมารวมตัวกันอยู่พลานุภาพเช่นนั้นทำให้ลูกหลานตระกูลลั่วหลายคนแทบจะทรุดยวบลงไปกับพื้น นี่ก็คือระดับอมตะหยิ่งผยองอยู่บนจุดสูงสุดของโลกสูงส่งเหนือใครหากขุ่นเคือง สุริยันจันทราล้วนเปลี่ยนสีฟ้าดินจ่อมจมสรรพชีวิตจะจมสู่ความครั่นคร้ามครั้งใหญ่ทั้งสิ้น ในช่วงเวลาปกติระดับอมตะไม่อาจพบเห็นได้สักนิดลึกลับและสูงส่งควบคุมดูแลขุมอำนาจหนึ่งแม้ไม่ปรากฏตัวบนโลกแต่กลับสยบแปดทิศทำให้ศัตรูภายนอกไม่กล้ามาล่วงเกิน แต่ในวันนี้ระดับอมตะกลับปรากฏตัวพร้อมกันสิบกว่าคนชี้ปลายหอกมายังตระกูลลั่วเหตุการณ์นี้ราวกับฟ้าถล่มทำให้ผู้คนไม่อาจกดข่มความกลัวที่เกิดขึ้นในใจได้ ถ้าไม่ส่งหลินสวินให้ศึกนี้ต้องปะทุขึ้นแน่ ส่งเจ้ามารชั่วหลินสวินนี่มาอย่าดิ้นรนไร้สาระอีกเลย เร็วเข้า ความอดทนข้ามีจำกัด ถ้าหมดความอดทนก็ไม่ถือสาการทำให้ที่นี่ราบเป็นหน้ากลอง พวกเหวินเทียนซางเหิงจ้งกู่หงเสวียนตูเฮ่อวันเจินต่างส่งเสียงตะคอกอนุภาพหน้ากริ่งเกรงทำเอาฟ้าดินสะเทือนบรรยากาศก็ยิ่งเย็นเยียบ หมาแก่ฝูงหนึ่งยังกล้ามาเห่าถึงหน้าประตูเบื่อชีวิตจนทนไม่ได้แล้วหรือ เสียงหลินสวินลอยมาจากในเขาเทพหลังมังกรในความเรียบเฉยเจือความน่าเกรงขามในความกระจ่างผ่องแผ้วแฝงกลิ่นอายเย็นยะเยือก ประโยคเดียวด่าว่าระดับอมตะเหล่านั้นเป็นหมาแก่ บังอาจ เหวินเทียนซางส่งเสียงฮือเย็นชา เขายืนอยู่ตรงนั้นแต่ทั้งร่างกลับมีแสงมักอมตะสายแล้วสายเล่าอุบัติขึ้นแปลงเป็นรุ้งเทพมากมายพลันพุ่งออกไปหมายจะทำลายกระบวนผนึกที่ปกคลุมเหนือเขาเทพหลังมังกรนั้น ตูม รุ้งเทพดุจสายฝนเหนี่ยวนำอนุภาพแกร่งกล้าไว้อนุภาพแห่งระดับอมตะเผยออกมาทั้งหมดโดยไม่ต้องสงสัยเพียงชั่วพริบตาเท่านั้นฟ้าดินแห่งนี้ก็เปลี่ยนสีห้วงอากาศบิดเบี้ยวพังทลายกลายเป็นหลุมดำปั่นป่วนแหลกกระจุย เหล่าคนตระกูลลั่วต่างตกตะลึงรู้สึกได้ถึงภัยคุกคาม เจ้าหมาเฒ่านี้ก็มาฟันเจ้า เสียงตะคอกลั่นเสียงหนึ่งพลันลอยมาสิ่งที่เร็วยิ่งกว่าเสียงคือปราณกระบี่สายหนึ่งเรียบง่ายแต่กลับกลบฟ้าบังอาทิตย์เพียงฟันเบาๆครั้งเดียวรุ้งเทพมากมายแหลกกระจุยสิ้นสลายหายไปจนหมด จากนั้นเงาร่างหนึ่งกระโจนออกมาจากเขาเทพหลังมังกรเป็นหลินสวินนั่นเอง เขาสวมชุดขาวพระจันทร์เหยียบรุ้งเทพมาเยือนยามกับพริบตาทั้งสองคล้ายมีสายฟ้าเย็นเยียบเหมือนมองทะลุในเร้นลับของเก้าชั้นฟ้าสิบแผ่นดิน เห็นดังนี้คนตระกูลลั่วต่างอึ้งไปหมดจิตใจบีบคั้นเกิดอะไรขึ้น หรือหลินสวินต้องการไปรับศึกเพียงลำพัง มองดูพวกลั่วเซียวกับลู่ปอยาอีกครั้งก็ดูสงบนัก เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ได้ประหลาดใจที่หลินสวินออกศึกตามลำพัง แต่เมื่อกลับไปดูพวกระดับอมตะอย่างเหวินเทียนซางเหิงจ้งกู่ต่างในตาหดรัดลงล้วนประหลาดใจแต่ทันใดนั้นต่างเผยรอยยิ้มเหี้ยม เจ้ามารชั่วคิดไม่ถึงว่าเจ้าจะยังมีความกล้าและรับผิดชอบอยู่บ้าง นี่คือรู้ตัวว่าหนีไม่ได้หลบไม่พ้น จึงคิดจะออกตัวก้มหัวรับโทษประหารหรือ เหวินเทียนซางเอ่ยเย็นชาวาจาไม่เกรงใจสักนิด เฮ้อเฮ้อ หลินสวินหัวเราะมีแต่ความเย้ยหยันและเย็นชาหลายปีนี้ข้าคนแซ่หลินบุกจากน่านฟ้าที่หนึ่งถึงน่านฟ้าที่หกเคยกลัวอะไรด้วยหรืออย่างพวกเจ้าจะทำอะไรข้าได้ คิดจริงหรือว่าวางอำนาจเช่นนี้ก็จะชนะได้อย่างแน่นอน ไอสังหารในใจเขาพรั่งพรู เขาแค้นถึงที่สุดจริงๆกี่ปีแล้วที่เผ่าจักรพรรดิดิมแต่พวกนี้ไล่ฆ่าเขาเหมือนหนอนร้ายฝังกระดูกผีชั่วตามติด นี่จะให้เขาไม่แค้นได้อย่างไร สวบ ขณะพูดเงาร่างหลินสวินไหววูบออกไปจากบริเวณที่เขาเทพหลังมังกรตั้งอยู่เองพุ่งทะลุเมฆมายังใต้เวิ้งฟ้า ใครจะมารนหาที่ตายก่อนหรือว่า พวกเจ้าจะเข้ามาพร้อมกัน ภายใต้อาทิตย์อัสดงดุจโลหิตเขาคนเดียวเผชิญหน้ากับระดับอมตะมากมายผมยาวหนาดำปลิวสยาย ทั้งร่างประหนึ่งหุบเหวว่างเปล่ามีพระอานุภาพที่หนึ่งบุรุษขวางกั้นหมื่นทัพไม่อาจก้าวผ่าน เรื่องนี้ทำให้ผู้คนสั่นสะท้าน มกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิผู้หนึ่งกำลังประกาศศึกกับระดับอมตะทั้งกลุ่ม ผู้แข็งแกร่งที่ติดตามระดับอมตะพวกนั้นต่างตกตะลึงไปก่อนจากนั้นก็เผยสีหน้าเวทนานี้หมดหนทางจนคลุ้มคลั่งไปโดยสิ้นเชิงแล้วหรือ เฮ้ยยังหนุ่มดังคาดรับการยุแย่ไม่ได้ ในเมื่อออกมาแล้วก็ไม่มีทางย้อนกลับแล้ว เจ้ามารชั่วนี่ยังบ้าคลั่งจริงๆหรือเขาคิดต้านพวกเราด้วยตัวคนเดียวห้าห้าหน้าขันปานไหน พวกเหวินเทียนซางเห็นท่าทีเช่นนี้ของหลินสวินก็ไม่ได้โกรธกลับหัวเราะหยันในความคิดของพวกเขาการกระทำนี้ของหลินสวินไม่ต่างอะไรกับรนหาที่ตายจริงๆคนตระกูลลั่วเหล่านั้นต่างกระวนกระวายใจไม่เข้าใจว่าในสถานการณ์เช่นนี้เหตุใดหลินสวินจึงออกไปเผชิญหน้ากับพวกศัตรูเพียงลำพังด้วย ส่วนเหล่าบุคคลสำคัญบางคนที่รู้อยู่ก่อนว่าหลินสวินจะไปรับศึกด้วยตัวคนเดียวบัดนี้ก็เริ่มกังวลอย่างเลี่ยงไม่ได้ ถึงอย่างไรฝั่งตรงข้ามก็มีจำนวนมากในสถานการณ์เช่นนี้ต่อให้เตรียมตัวพร้อมแค่ไหน แต่ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นผลลัพธ์ย่อมไม่อาจจินตนาการได้ แต่หลินสวินเหมือนไม่รู้สึกถึงเรื่องทั้งหมดนี้สีหน้าสงบนิ่งและเรียบเฉยสายตากวาดผ่านพวกเหวินเทียนซางทีละคนปากเอ่ยเบาๆออกมาประโยคเดียวว่า ข้าออกมาแล้ว แต่พวกเจ้ากลับไม่กล้ารับศึกทำไมกลัวว่าจะตายศพไม่สวยหรือ นี่ก็เรียกว่าแข็งกร้าว ตัวคนเดียวกลับกล้ามองข้ามระดับอมตะที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมด ทุกท่านอย่าเพิ่งวู่วามให้ข้าไปฆ่าเจ้ามารชั่วนี่เอง เหวินเทียนซางหน้าขรึมดาบศึกที่แสงมักสีขาวดำตัดสลับกันเล่มหนึ่งปรากฏขึ้นกลางฝ่ามือทันทีที่ฟันดาบหนึ่งลงไปคล้ายทานดาราออสนีไหลร่วงโจมตีไปยังหลินสวินด้วยอานุภาพบ้าคลั่ง แทบจะในขณะเดียวกันเงาร่างของระดับอมตะคนอื่นก็พริบไหวแยกกันคุมแปดทิศสายตาจับจ้องหลินสวินจากไกลๆปิดทางหนีของเขาเอาไว้ แต่กลับพบว่าหลินสวินไม่ได้เคลื่อนไหวหลบหนีสักนิดเรียกเตากระบี่ไร้ก้นบึ้งออกมาทันที ชิง พร้อมกับเสียงกังวานสายกระบี่มักที่อบล้อมด้วยระเบียบอัศนีม่วงก็พุ่งออกไปรับแสงดาบนั้นในพริบตาทั้งสองปะทะกันประหนึ่งมหาดาราปะตุ ซัดกระแสระเบิดคลื่นคลั่งให้โถมกระจายออกมา โชคดีที่เขาเทพหลังมังกรมีกระบวนค่ายกลป้องกันปิดผนึกฟ้าดินปกป้องที่นี่ไว้หาไม่เกรงว่าแค่การโจมตีนี้คงทำลายทั้งเขาเทพหลังมังกรไปแล้ว เพราะการโจมตีลวกๆของระดับอมตะขั้นดับเทพครั้งหนึ่งก็มีพลังผลาญภูเขาทลายสมุทรดับจักรวาลให้สิ้นซากแล้ว ที่เหนือความคาดหมายของผู้คนคือหลินสวินที่เพิ่งมีระดับมกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิกลับรับดาบที่มาจากเหวินเทียนซางระดับอมตะขั้นดับเทพไว้ได้ นี่ทำให้ผู้คนสั่นสะท้าน แต่ไม่นานนักก็สังเกตเห็นว่าในการรับการโจมตีนี้สิ่งหลินสวินใช้ก็คือพลังระเบียบของตระกูลลั่ว พวกเจ้าตระกูลลั่วไม่รู้ดีชั่วจริงๆมาถึงขั้นนี้แล้วยังกล้าให้เจ้ามารชั่วนี้ยืมใช้พลังระเบียบ คิดจริงหรือว่าทำเช่นนี้จะช่วยให้เจ้ามารชั่วนี้พ้นเคราะห์ได้ไม่มีทาง เหวินเทียนซางหัวเราะหยันเขากระชับดาบพุ่งไปเบื้องหน้า อานุภาพของพลังระเบียบอัศนีม่วงสามารถคุกคามเขาได้แต่เรื่องนี้ไม่ได้รับมือยากอะไร เพราะเขาเองก็ครอบครองพลังระเบียบเช่นกัน เคลื่อนตัวเพียงชั่วพริบตาเขาก็มาถึงเบื้องหน้าหลินสวิน ฟัน เหวินเทียนซางลงมืออีกครั้ง ดาบศึกสีขาวดำแผลงฤทธิ์บ้าคลั่งแปลงเป็นม่านน้ำตกสายฟ้ามหาศาลโจมตีด้วยอานุภาพเคลื่อนกวาดหมื่นทับแสงมันคอมตะอันน่ากลัวทำเอาฟ้าดินอับแสง ในดาบนี้ยังแฝงกลิ่นอายพลังระเบียบด้วยยิ่งดูน่ากลัวขึ้นไปอีก ไม่ว่าใครต่างดูออกว่าที่พึ่งใหญ่ที่สุดของหลินสวินก็คือระเบียบอัศนีม่วงถ้าไม่ใช่เพราะเหตุนี้ด้วยระดับปราณของเขาไม่มีทางรับการโจมตีของเหวินเทียนซางได้อยู่แล้ว ถึงอย่างไรเหวินเทียนซางก็เป็นระดับอมตะขั้นดับเทพ ส่วนหลินสวินเพิ่งเป็นแค่มกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิเท่านั้นเทียบกันแล้วช่างเล็กจ้อยราวกับมดน้อย แต่ก็ในช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานนี้เองหลินสวินยังไม่ถอยหนีเช่นเคย ฮูม เตากระบี่ไร้ก้นบึ้งเปล่งประกายเจิดจ้าสะท้อนแสงมักไพศาลประหนึ่งตะวันแรงกล้าทะยานฟ้าเข้าประจันหน้ากับอีกฝ่าย พวกเหิงจ้งกู่หงเสวียนตูที่จับตาดูอยู่ต่างเผยสีหน้าเวทนาอย่างอดไม่ได้เหมือนเห็นแมลงเม่าบินเข้ากองไฟใกล้จะถูกเผาตาย กระนั้นภาพน่าเหลือเชื่อก็ปรากฏขึ้นแล้ว ปัง ท่ามกลางเสียงระเบิดลั่นสถานฟ้าสะเทือนดินดาบที่เหวินเทียนซางฟันออกมาถูกบดขยี้อย่างง่ายดายไม่อาจขวางกั้นได้สักนิด แหลกสลายอย่างรวดเร็วยิ่งนัก พลังระเบียบที่มีอยู่ในดาบนี้ล้วนแตกกระจายไปรอบทิศเหมือนเศษกระดาษที่ระเบิดออกทันควัน สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆได้ทางช่อง จี ที และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป